แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงกบ แกงแบบแกงกับป่านะคะ ก็จะสับแบบเนี้ย กบกี่ตัวคะคุณน้อง
สองตัว กบสิบตัว
<laughs> กบสิบตัวจ้า เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเนาะ เราสับเสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ เราก็จะเอากบมาคั่วเนาะ นี่ค่ะ กบนี่ก็ประมาณสิบกว่าตัวแล้วค่ะ นี่จะคั่วให้สุกเลย นี่สับจนละเอียดเลยนะคะเนี่ย แบบว่าสำหรับคนฟันไม่ค่อยดีเลย นี่ค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจ้ะ ดูเนื้อเขาขาวจั๊วะเลย คั่วจนกว่าเขาจะสุกนะคะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วจนกว่าน้ำเขาจะแห้งลงไปอีกนะคะ ให้มันงวดๆอะค่ะ แล้วก็พอเนาะ แล้วก็เราก็ค่อยมาแกงจ้ะ อันนี้นะคะ น้ำก็ออกจะงวดแล้วนะ ก็พอจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแกงกันเลยจ้า แล้วเราก็ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดทั่วไปจ้า แต่ว่าอันนี้ที่บ้านนี้เขาตำเองคั่วเองปั่นเอง <laughs> พูดไม่ถูกไปหลายอย่างเลย แล้วก็เคี่ยวให้
หอมหอมอ่ะ
ให้หอมก่อนค่ะ ให้พริกหอมก่อน เนี่ยพริกก็เริ่มเดือด
โรยโรยนี่ไปให้มันหอมหน่อย
แล้วเราก็โรยใบมะกรูดลงไปเลยจ้า
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ดูสีพริกแล้วน่ากลัวมากเลย
ไม่เยอะนะ พริกหมอก เอา
แล้วเราก็ใส่เนื้อกบที่เรารวนไว้ ลงไปเลยจ้ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ
เยอะมาก
เนี่ยเยอะมากนะคะ สิบ สิบตัว
สิบกว่าครับ
สิบกว่าเหรอ อ่า สิบกว่า แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า แค่นี้ก็เริ่มหอมแล้วจ้ะดู
สีสันเริ่มมา
เนี่ยสัตว์เริ่มเริ่มมาแล้วเนาะ หอมแล้ว ขณะเรายืนอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเราก็หอม นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาใส่พริกนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่อะไรบ้างคะพ่อครัว
น้ำปลา
นี่น้ำปลา
เดี๋ยวก่อนดิ
ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ
น้ำปลา
เดี๋ยวเราต้องรอชิมดูก่อน เดี๋ยวจะเค็มไปนะ แก้ยาก แล้วก็ชูรสนะคะ ใครกินก็ใส่ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ บ้านนี้ชอบกินชูรสนะคะ
รสดีนิดนึง
รสดีนิดนึงค่ะ
ทุกอย่างไม่มีการตวงนะครับตามใจฉัน
<laughs> อันนี้พ่อครัวหัวป่านะคะ เครื่องปรุงมีแค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ก็ได้
โอ้เครื่องปรุงง่ายๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากมายเลย โอ้กลิ่นหอมมากเลยยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ย หิวข้าวเลยจ้า เป็นได้ทั้งกับข้าว เป็นได้ทั้งกับแกล้มนะคะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย แล้วก็เราก็จะใส่ผักนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าจ้ะ ใบยี่หร่าลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามแต่ ใครชอบใส่เยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบใส่น้อยก็ใส่น้อย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ตายตัว น่าทานไหมคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยวนหน่อยนะจ๊ะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณจ้า